วิชัยนะครับ
ครับผม
ผมเป็นรองผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
คุณณวัฒน์ครับผมมีเรื่องเอ่อจะขอความร่วมมือจากคุณณวัฒน์นะครับ
ครับ
เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ภายนอกครับคนไข้รอเข้า โรงพยาบาลเยอะนะครับ
ครับ
คุณณวัฒน์ก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณณวัฒน์สามารถดูแลเองได้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ ขอคุณณวัฒน์นะครับว่า เราจะขอเตียงให้กับคนไข้รายอื่น นะครับ
แต่แต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอพอสมควรครับ
แพทย์ลงความเห็นแล้วครับ ว่าว่าว่าคุณสามารถกลับได้ครับ คนไข้ที่ ออกจากโรงพยาบาล ก็ไม่ได้ ต้องมีความแข็งแรงครบ
ทีนี้ที่บ้านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่นี่หมดเลยครับ ผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ครับ
ผมไม่ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ครับ
คุณณวัฒน์ครับถ้าอย่างนั้นคุณต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
หมายความว่ายังไงครับ
คุณต้องปฏิบัติตาม คนไข้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับเพื่อเราจะได้ดูอาการนะครับ
ไม่ปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่
เนื่องจาก
หนึ่งคนอยู่ที่โมเวนพิกคนรับใช้อยู่ที่บาซามีแค่นี้ครับ มีแต่หมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับ
ครับคนรับใช้คนเดี๋ยวผมจะถามให้ครับว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ครบหรือยังครับ
ยังครับเขาแจ้งมาให้กลับยี่สิบสามครับ
งั้นระหว่างนี้คุณณวัฒน์จะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะ
ก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับ
แล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้รายอื่นครับ ถ้าคุณแข็งแรงดีผมก็ คุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะคนทุกคนก็มี ก็มีสภาวะอย่างนี้นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับคือ
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไงครับเพราะว่า
หมายความว่าเราจะดิชาร์จคุณเพราะคุณ ออยู่ครบแล้วแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับ
หมายถึงกับวันไหนครับ
พรุ่งนี้ ให้เวลาเตรียมตัวครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวนทำหนังสือให้ผมหน่อยนะครับ
ทำหนังสือแจ้งว่าอะไรครับ
แจ้งอย่างที่แจ้งผมทางนี้ครับผมต้องการเป็นเอกสารครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับครับ
ได้ได้ครับยินดีครับ
ครับครับแล้วคุณณวัฒน์ก็เปิดกล้องด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ เอ่องั้นสักครู่นะครับเพราะผมกำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ครับ
ครับครับ
ครับ